กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยกับอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ครับอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างกันเอาไว้ในช่วงแรกเกี่ยวกับเรื่องรายงานผลสรุปของคณะกรรมการคอปที่ว่ามีการขัดและขัดแย้งกับรายงานการสอบสวนของ ดี เอส ไอ ในประเด็นตรงนี้อาจารย์มีความเห็นว่าอย่างไรครับ
ก็คือบริเวณตรงนั้น นี่เรามาดูภาพเขามีภาพออกมานะก็เป็นภาพที่พบโดยทั่วไป
ครับ
ที่ประชาธิปัตย์เอามาโชว์นั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่มันก็คือในนี้บางอันในที่บอกเวลาก็คือสองทุ่มกว่าทั้งสิ้น
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งคือ ขนาดนั้นนะในรายงานของในข้อสรุปของอาจารย์ก็ยังมีว่ามีการตายตอนบ่ายสาม ของวันที่สิบ
ครับผม ครับ
แต่ว่า คอปไม่ยอมระบุว่า เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยซ้ำความจริงตรงนั้นนะมันมันไม่มีชายชุดดำยังไม่ปรากฏตัว
ครับผม ครับทั้งทั้งที่
อันนั้นมันบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแท้ๆกลางวันแสกๆเลย
ทั้งที่เป็นเวลากลางวันเลย ครับ
ไม่พูดถึงกรณีการเสียชีวิต ที่สะพานมัฆวาน
ครับ
เวลาประมาณ สิบห้า น.ไม่ยืนยันรายงานนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นฝ่ายใด นะคะ
ครับผม
นี่เป็นอคติชัดเจนเพราะเวลานั้นยังไม่ปรากฏ
ครับ
คนชุดดำเลยกลางวันแสกๆด้วย
ครับผม
นะ แล้วก็ ในที่ที่เราเคยพูดว่า เขาพูดถึงรถตู้คือมันมีคำพูดว่ามีรถตู้วิ่ง
เอามาเอาชายชุดดำมาส่ง
เออ
ครับ
แล้วแล้วทำไมรถตู้วิ่งผ่านด่าด้วย แล้วมันจะเอาชายชุดดำมาส่งได้ไงแล้วถามมีกี่คนมีสองสามคน
ครับ ครับ
ก็ตัวเองทำไมแต่งชุดดำแล้วทำไมต้องรถตู้สีขาว
ครับ
ทำไมไม่เอารถตู้พลางแล้วมาทำไมรถตู้
อืม
ก็ในเมื่อมารถตู้แล้วทำไมไม่ขนมาสักยี่สิบสามสิบคนหรือสิบกว่าคนสองสามคน
อืม
คือฟังแล้วมันขัดแย้งกันอย่างยิ่งเลย
ครับ
นะแล้วก็ที่ดังที่อาจารย์เคยพูดว่า ในการชันสูตรเนี่ยมีศพของพันเอกร่มเกล้าคนเดียว ที่ไม่ได้ส่งให้คณะชันสูตร
ครับผม
ของคนอื่นเนี่ยทหารเนี่ยได้ส่ง
ครับผม
แล้วก็ชันสูตรแล้วก็คือเสียชีวิตด้วย เอ็ม หกสิบเจ็ด
ครับ
แต่ว่าของพันเอกร่มเกล้า เรามีข่าวหนาหูแต่เราไม่เหมือนคอปหรอกที่เอามาเขียนแบบเราบอกข่าวลือเราก็บอกข่าวลือ
ครับ ครับ
ข่าวที่มีคนบอกก็มีคนบอก
ครับ
บางคนก็บอกว่าก็เป็นทหารแถวนั้นนะแถวที่สามระบุด้วย
อืม
ว่าว่ายิง
ครับ ครับ
คือคงจะโดน เอ็ม หกสิบเจ็ด ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
แต่ว่าคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็ มีบาดแผลด้วย เอ็ม หกสิบเจ็ด ที่เสียชีวิตก็มี
ครับ
แต่ว่าเหตุไฉนศพของพันเอกร่มเกล้าคนเดียวเนี่ยไม่เอามาชันสูตร
ครับ ครับผม
กับเป็นคณะนะแต่ถามว่าเขาชันสูตรโดยแพทย์บางคนคงจะมี
ครับผม ครับ
แต่ว่าในเหตุการณ์สิบเมษายนนั้นเราตั้งคณะชันสูตร
ครับผม
โดยประกอบด้วยแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาล มหาลัยมหิดลศิริราชอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
แล้วพอดีคุณหมอสลักธรรมลูกชาย
ครับผม
เขาก็ทำหน้าที่เข้าไปเป็นผู้ช่วย
อืมครับ
ก็คือเข้าไปบันทึกภาพบันทึกเรื่องราวอะไรต่างๆก็ตามไป
ครับผม ครับ
แต่ละที่คณะนี้ไปไหนก็ เป็นเลขา
ครับผม
คณะแพทย์ของเราก็หมอหมอที่ไปมีหมอเชิดชัย
ครับ
กับหมอชลน่าน
ครับ
แล้วก็มีหมอสลักธรรมนี่แหละตามไปด้วย
ครับผม
ก็บอกว่าไม่มี ของพันเอกร่มเกล้า
ครับ
เพราะนั้นเขาก็ไปบันทึกการผ่า ทุกครั้งแล้วก็ได้เอาที่เอาภาพอันนี้เมื่อกี้ที่ว่า ลักษณะแผลเนี่ยมาให้ดู
ครับผม
ถูกไหมฮะว่าแผลภายในเนี่ยตามหลักการเป็นอย่างไร
ครับผม
นะแต่อันนี้มันเป็นของต่างประเทศ ของสหรัฐ Military Assault Rifle Wound Profile
ครับผม
ก็ แปลว่า มันไม่ชัดเจนแต่ถามว่า
ครับ
ถามว่ามีชันสูตรเขามีแต่ว่าไม่ได้คณะชันสูตร
ครับผม
เพราะนั้นถ้าถามอาจารย์ธิดาแล้วไม่ชัด
ครับ
ไม่ชัดสำหรับพันเอกร่มเกล้า เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยนะแล้วคุณจะมาสรุปว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นชายชุดดำทั้งหมด
ครับ
แล้วชายชุดดำเป็นของเสแดงทั้งหมด
ครับ
อาจารย์ว่ามันไม่เป็นธรรม
มันไม่เป็นธรรมครับ
มันไม่เป็นธรรมคุณเหมาแล้วอีกที่เหลือล่ะ
ครับ
คุณให้น้ำหนัก ที่เหลือแค่ไหน
ครับ
ทำไมคุณพูดแบบ เลื่อนลอยมากเลย
ครับไม่ว่าจะเป็นที่สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชปรารภในวัดปทุมวนารามอีกอีกอีกหลายจุดเกิดเหตุ
ใช่ใช่ เนี่ยที่อาจารย์กาเนี่ยคำนึงก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ชายชุดดำ
ครับ
คำนึงก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ชายชุดดำ
ครับ
ขนาดที่ไปที่อนุสาวรีย์อนุสรณ์สถาน
ครับ
แล้วมันมีทหารคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์สวนเข้าไปก็เลยโดนยิง
ครับผม
เขาก็ยังอุตส่าห์หาข้อแก้ตัวนะ
ถ้อยคำในรายงานนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้นๆเหมือนเคยออกจากปากคุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
อ่าใช่ใช่กรณีพลทหารณรงค์ฤทธิ์สาระ
ครับ
อ้างว่าก่อนถูกยิงปรากฏภาพชายใส่เสื้อและคลุมหน้า
ครับ
ชุดดำมีสามคน
ครับ
ถืออาวุธปืนปะปนอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมบนถนนวิภาวดีรังสิต
อืม
มันเป็นไปได้ยังไง
<laughs> ท่านท่านทำรายงาน
ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มีแต่หนีกันหัวซุกหัวซุน
ครับ
มีกันแล้วก็อ้างว่าพบจักรยานยนต์มีลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หกสิบสอง ลูกบอกเป็นของตำรวจเอง
ครับ
คือ คือของณรงค์ฤทธิ์เนี่ยไม่ต้องสงสัย
ครับ
ณรงค์ฤทธิ์นี่ คุณพีระเป็นทนายด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอาจารย์ผมรับผิดชอบในส่วนของพลทหารณรงค์ฤทธิ์ด้วยในส่วนการไต่สวนชันคดีชันสูตรพลิกศพครับ
อ่า นี่แหละนี่แหละคุณดูสิคอป
ครับ
แต่ตอนคุณเป็นทนายเนี่ย
ครับ
คุณมีความเชื่อมั่นใช่ไหม
ครับผม
ว่า จากการพยานหลักฐานเนี่ยเอ้าคุยสักนิดนึง
ครับ ตรงตรงตรงนี้มันชัดเจนครับมันเป็นภาพในวิดีโอคลิปมันขณะที่พลทหารณรงค์ฤทธิ์กำลังนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ในพลทหารด้วยกันกำลังมามุ่งหน้าจากฝั่งฝั่งผู้ชุมนุมขับเคลื่อนเคลื่อนรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปยังหาทางกลุ่มทหารแล้วก็มีมีการยิงกระสุนปืนจากกลุ่มทหารมีควันชัดเจนแล้วหลังจากนั้นพลทหารณรงค์ฤทธิ์ก็ล้มลงเสียชีวิตครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็มีประจักษ์พยานที่เห็นชัดเจนในขณะเสียชีวิตด้วย
เพราะนั้นนี่เราก็จะต้องเข้าสู่ขั้นไต่สวนต่อไป
ครับผม
อันนี้แพลมให้รู้นะ
ครับ
คอปถามว่าเคยสนใจไหมคลิปอย่างเงี้ย
ครับ ครับใน
ความจริงคลิปนี้เราก็หาได้
ครับผมซึ่งตรงนี้นี่ รู้สึกว่าในการให้ข้อมูลกับทางคอปนี่ทางทหารเขาก็เคยเอาคลิปมาทางทางนักข่าวก็เคยเอาคลิปตัวนี้
เอาคลิปนี้ไปให้ดู
ไปให้ดูครับซึ่งมันชัดเจนใช่ครับ
ไม่เขียนกลับปรากฏว่า อ้างว่าคือคือคือรอบแรกที่เราพูดว่าที่สะพานมัฆวาน
ครับ
เขาปฏิเสธว่าไม่รู้ใคร
ครับผม
ตอนนี้ยังไม่มีชายชุดดำ
ครับ
ปอของณรงค์ฤทธิ์นี่กลางวันอ้างว่า มีมีการยิงมีคนถืออาวุธปืนปะปน
ครับ
แต่ไม่ได้พูดถึง คลิปภาพที่เห็นชัดเจน
ครับผม
เห็นไหมฮะ
ท่านท่านทำรายงานสรุปประเด็นตรงนี้มาเหมือนกับว่าไม่เคยได้ดูคลิปมาก่อนเลย เหมือน
ความจริงเข้าไปให้ดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้วครับดูแล้วครับที่ที่คอพที่ศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะเนี่ยครับเพราะวันประชุมครั้งนั้นผมอยู่ด้วย
เห็นไหม
ผมอยู่ด้วย
<laughs> อ่าเห็นไหมฮะ
<laughs> ครับผม
ก็ก็ก็นี่คือเป็นเป็นเป็นพยานขั้นขั้นสำคัญแล้วขอโทษนะอย่าว่าว่านปชนี่โอ้โห
ครับ
เกลียดทหารหรือรังเกียจทหารไม่จริง
ครับผม
นี่พลทหารณรงค์ฤทธิ์นะเราเนี่ยจัดทนายให้
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
เราจัดทนายให้นะ
ครับ
เพราะว่าพลทหารณรงค์ฤทธิ์ก็ได้รับการเยียวยา
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ก็ได้ เจ็ดจุดห้า ล้านเหมือนกัน
ครับผมครับ
ขอโทษ ยังมาแก้ตัวแทน ยังมาแก้ตัวแทน
ครับ
นะก็ก็นี่นี่นี่ก็คือเรื่องของตัวอย่างนะแต่ว่าถ้าเราจะพูดก็คงจะ มันก็หมดเวลา
เวลาไม่ไม่พอ
เอาเป็นว่าว่า ไล่มาจนจนกระทั่งวันที่สิบเก้า
ครับผม
หรือแม้กระทั่งปัญหา คือฝั่งเสื้อแดงไม่มีดีเลยสักอย่างหนึ่ง
ครับผม
ไม่มีอะไรดีเลยอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมาโยนให้หมด
ครับ
อ้างว่าไม่ยอมเจรจาอย่างโน้นอย่างนี้คือพูดเหมือนอภิสิทธิ์
ครับ
เวชชาชีวะเลย
ครับผม
ความจริงแล้ว ทั้งหมดเนี่ยปัจจัยแห่งความรุนแรง เมื่อกี้ที่พูดนะลองยกตัวอย่างบางตัวอย่างเช่น
ครับผม
กองทัพ ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ใช้เพลงพระราชนิพนธ์
ครับ
มาในการที่จัดการกับประชาชน
ครับผม
พูดไหม ก็ไม่พูดก็ได้ยินเสียงดังเลยหลายเพลงด้วยไม่ใช่เพลงเดียวแสดงว่ามันเกิดขึ้นยาวนาน
ครับ ครับ
ไปเปิดดูคลิปเต็มไปหมด
ครับ
แล้วพอเวลาที่ที่ที่ เวลาเอามา เอามารวบรวมทั้งหมด
ครับ
ปัจจัยแห่งความรุนแรงกลายเป็นนำเสนอของฝั่งนปช
ครับผม
แต่ฝั่งของทางนี้เนี่ยแทบไม่มีเลยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเรื่องอื่นๆไม่มีเลย
ครับ
แม้กระทั่งเรื่อง sniper มีภาพไหม เรื่อง sniper เรื่องคำสั่งวิทยุตั้งพลซุ่มยิง
ครับ
นะ คุณมีสิทธิ์อะไรวินิจฉัยแบบไหนถึงสั่งพลซุ่มยิงการสั่งใช้อาวุธจริงมีแต่มาพูดแก้เกี้ยวตอนหลังว่าไม่ให้ตรวจสอบ
ครับ ครับผม
แล้วก็พูดเบาๆว่ามีพลระวังแม่นปืน
ครับผม
อ่าไม่มีไม่พูดถึงการที่อยู่ อยู่บนยอดตึก
ครับผม
ไม่พูดถึง การที่ยิง
ตรง
ยิงคนมือเปล่า
ตรงนี้ไม่ไม่เข้าไปแตะข้อเท็จจริงในส่วนนี้
คือพูดนิดเดียว
นิดเดียวครับ
มันไม่ได้เน้นเหมือนกับปัญหาชายชุดดำ
ครับ
ไม่เน้นเรื่องพันธมิตร
ครับผมเลือกก็คือเลือกที่จะพูดเลือกเลือกฝั่งที่จะพูด
ใช่
ครับ
พันพันธมิตรทำอะไรก็ไม่พูด
ครับ
ว่าว่าไอ้นี่เป็นปัจจัยเป็นปัจจัยแห่งความรุนแรง
ยึดสนามบิน ครับ
คำถามว่าพูดจริงๆเถิด ที่พันธมิตรพูดอยู่เนี่ยคำปราศัยพันธมิตรเนี่ยทำไมมันไม่มี
ครับ ครับอืมครับ
ไอ้ที่ไอ้ที่โจมตีอ่ะ โจมตีแล้วสร้างความเกลียดชัง
ครับ
ทำไมคนถึงได้ต้องเกลียดท่านนายกทักษิณมาก
ครับ
ก็เพราะคนเชื่อพันธมิตร
ครับผม
เดี๋ยวเรากลับมาตรงไอ้พันคำกองด้วยไหมพอเห็นแล้วนึกขึ้นได้ว่าอ่าเรายังเราเราพูดถึงตรงตรงถนนดินสอนิดหน่อยเราไปราชปรารภ
ได้ครับ ครับ ครับผม
เพราะในนี้เขาพูดถึงเรื่อง เขาในนี้มันมีคำพูดว่าแถวนั้นมีแต่ชายชุดดำเต็มไปหมด
ครับผม
ตรงตรงราชปรารภนี่มีแผนที่ด้วยนะ ก็คือ มีชายชุดดำแต่ว่าลองลองดูคำวินิจฉัย
ครับผม
ของศาลในกรณีพันคำกอง
ครับเป็นคำสั่งของศาลอาญานะครับซึ่งศาลได้มีคำสั่งเกี่ยวกับการไต่สวนการชันสูตรพลิกศพของนายพันคำกองซึ่งศาลได้มีคำสั่งว่าผู้ตายชื่อนายพันคำกองตายที่หน้าสำนักงานขายคอนโดมิเนียมชื่อ ไอ ดี โอ คอนโดถนนราชปรารภแขวงมักกะสันเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลากลางคืนก่อนเที่ยง เหตุและพฤติการที่ตายเกิดจากการถูกลูกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองสาม จากอาวุธปืนที่ใช้ในราชการสงครามที่เจ้าที่เจ้าพนักงานทหารร่วมกันยิงไปที่รถตู้หมายเลขทะเบียนฮอนคู่คอควาย แปดห้าหกหนึ่ง กรุงเทพมหานครซึ่งมีนายสมรไหมทองเป็นผู้ขับแล้วลูกกระสุนปืนไปถูกผู้ตายถึงแก่ความตาย ในขณะเจ้าหน้าที่ทหารกำลังปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบปิดล้อมพื้นที่ควบคุมตามคำสั่งของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชครับ จากคำสั่งศาลดังกล่าวนี่ก็มีการยืนยันว่าเกิดจาก จะเกิดจากอาวุธปืน ที่ใช้ในราชการสงครามที่เจ้าหน้าที่ทหารได้ร่วมกันยิงไปที่รถตู้ครับอาจารย์
ข้อสำคัญในนี้บอกด้วยว่าไม่มีคนชุดดำ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีคนชุดดำไม่มีการต่อสู้กับประชาชน
ครับ
เมื่อเวลารถจอดตั้งครึ่งชั่วโมง
ครับผม
ทหารเข้าไปแล้วก็สบายสบาย
ครับ
สบายสบายไม่รู้สึกว่า นี่เป็นการต่อสู้ภายในสมรเนี่ยถูกปืนแต่ว่า แต่ว่าหมอบหมอบที่หมอบที่รถตู้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้ว หมายความว่าไม่มีแต่ไม่มีคนชุดดำแต่ รายงานรายการของคปช
เขาเขาบอก
คปคอป
ครับ
บอกว่ามียิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงอะไรเต็มไปหมด
ครับผม
ในช่วงเวลานั้น
ครับ
เพราะนั้นคำมันก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ครับ
คำนึงก็อาก้า
ครับ
แต่มัน มันไม่มีอาจจะมีอาจารย์ไม่แน่ใจว่าปัญหากรณีที่ตรงศาลาแดงหรือเปล่า
ครับ ครับผม
นะไม่แน่ใจแต่ว่าโดยทั่วไปที่เราชันสูตรกันไม่มี
ครับผม
ไม่ไม่มีจากอาก้าแน่นอน
ครับผมครับ
นะฮะ ทีนี้ทีนี้นี่นี่ก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าปัญหาชายชุดดำวันนี้เราก็เราก็พูดเยอะแต่ว่าสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์เราก็คิดว่า
ครับ
เรารอให้เขาพูดออกมา
ครับ
แล้ววันหลังๆ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเราก็อาจจะต้องพูดอีกเพราะอะไรไหมมันอาจจะมีคนโต้
ครับ ครับผม ครับผม
อาจจะมีเราไปเนื่องจากมันเหนื่อยอ่ะมันเยอะ เพราะฉะนั้นนี่นี่อ่านสองรอบนะ
ครับผม
คือมันเหนื่อยจนมันโต้มัน
มันทุกจุด
ทุกจุด อ่าทุกจุดมันไม่ไหวเพราะว่า
ครับผม
ทุกจุดในคำนึงก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ครับ
คำนึงก็อาก้า
ครับ
แล้วหลักฐานไม่มี
ครับ
ฟังมาจากกองทัพทั้งนั้นเลย
ครับผม
ฟังมาจากเจ้าหน้าที่ทหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณรายงานแบบไหนกัน
ครับ
อาจารย์รู้ละ
ครับ
รายงานแบบไหนรู้ไหม
ครับผม
รายงานแบบเพื่อนและกาดพันธมิตร
<laughs> ครับครับผม
รายงานแบบเพื่อนและกาดพันธมิตร
ครับ
ก็ต้องรายงานแบบนี้แหละ
ครับผมนี่เรายังไม่ได้คุยไปแตะถึงในเรื่องหกศพที่วัดปทุมนะครับเออตรงนั้นนี่
อ่า อ่าที่หกศพวัดปทุม
ตรงนั้น ครับ
เขาพยายามเขาปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ว่าเป็นการยิงจากข้างบนเพราะ
ครับ
ผู้ผู้อ่าอะไรผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศแล้วก็หลักฐานทุกอย่างมันชัดเจน
ครับ ครับแต่เขาเขาอ้างว่ามีการปะทะกันมีรอยกระสุนปืนยิงขึ้นไปบนรางรถไฟฟ้า
ใช่ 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 ใช่
ครับ
อ้างว่ามีการปะทะกันก่อน
ครับผม
นะในนี้ก็อาจารย์ไม่รู้ว่าได้เขียนไว้หรือเปล่า
ครับผม
นะก็คือมี มีการปะทะคือหา หาความชอบธรรม ว่าให้คนที่บนรางรถไฟฟ้ายิง
ในการยิงประชาชนครับ
ขอโทษ สมมุติว่ามันมีคนวิ่งสู้กันมา
ครับ ครับผม
แล้วคุณไปยิงน้องเกดได้ไง
อ่าครับผม
เขาใส่ชุดขาวเขาไม่ได้ใส่ชุดดำ
ทั้งทั้งที่ทหารเองก็ใช้กล้อง sniper ในการเล็งในการ ในการที่จะเล็งก่อนที่
แต่ตรงนั้นมันใกล้ไม่ต้องใช้กล้องหรอก
ครับผม
อยู่ข้างบนส่องเข้าไปในตรงนั้นน่ะคือ
ครับผม
คนที่เข้าไปตั้งเต็นท์
ครับ
พยาบาลตรงนั้นน่ะ
มันเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ครับผม
เขาเขาไม่คิดหรอกว่าจะมีมนุษย์ในโลกนี้
ครับ ครับ
มีผู้ถืออาวุธไหนเนี่ย หนึ่งมันอยู่ในวัด
ครับ
สองมันเป็นเต็นท์พยาบาล
ครับผม
มันเห็นชัดๆหัวใจคุณทำด้วยอะไร
ครับแล้วยิงยิงน้องเกดนี่ถึงหกนัด
ออกทั้งมีแผลเข้าแผลออกก็สิบกว่านัดอะ
ครับผม ครับผม
นะสิบกว่านัด คือถ้าพูดแล้วมันมีทุกจุด
ครับผม
มันมีทุกจุดแม้กระทั่งเรื่องของการเผา
ครับ
ก็พยายามอ้างเหตุผล
ครับ
ว่าการเผาเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนมีคนเยอะ
ครับ
คนเลิกนะตอนบ่ายครึ่งเนี่ยนะตอนที่มอบตัวบ่ายครึ่ง
ครับ
มันไปหมดแล้ว
ครับ
คุณอย่าลืมนะคุณสมชาย เพราะว่าพิสมัยคนที่อยู่คนสุดท้ายเขาบอกว่าทหารมาเป็นคนพาเขาออกไป
อืมครับ
ขนาดคนสุดท้ายยังทหารออกไปแล้วคุณบอกว่าทหารไม่ได้อยู่ในพื้นที่ได้อย่างไร
ครับผม
ก็เหลือเป็นคนสุดท้าย
ครับผม
แล้วก็ทหารอยู่เต็มแล้วคำให้การของตำรวจ
ครับ
บอกชัดเจนว่าตำรวจยังเข้าไปไม่ได้เลยเพราะมัน
ครับผมแล้ว
เขาไล่ออกหมด
รู้สึกว่าเราก็จะมีภาพภาพถ่ายชายชุดดำที่อยู่ปะปนกับทหารในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยไหมครับอาจารย์
ก็อาจจะไม่ทันเวลาแล้วมั้งหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราจะหมดแต่หมายความว่าคือเจาะไปตรงไหนก็เจอตรงนั้นแหละ
อืมครับผม ครับ
คือคือโต้จนเหนื่อยนะฮะโต้จนเหนื่อยเพราะ
<laughs> พูดสามวันเจ็ดวันก็ไม่จบ
เขาช่าง มันไอ้นี่ก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ครับ
ไอ้นี่ก็ชายชุดดำไอ้นี่ก็อาก้า
ครับ
เลื่อนลอยหมดนะ
ครับผม
ถามว่าข้อมูลจากไหนเจ้าหน้าที่ทหารพูดบ้าง
ครับ
ผู้สังเกตการพูดบ้าง
ครับ
แล้วเขาบอกว่าบางครั้งต้องปกปิด
อืม
ปกปิดอะไรอ๋อเพราะภาพเนี่ยนึกออก
อืมภาพชายชุดดำ
ภาพภาพนี่ คือพอดีในจอไม่ไม่ได้ออกมา นี่อันนี้เป็นชายชุดดำคือทำไมไม่เอาคลิป ตอนกลางวันมาก็ไม่รู้ อันนี้เป็นชายชุดดำที่อยู่กับทหารเลยเห็นไหมคะ
ครับอ๋ออยู่ในบังเกอร์เดียวกันกับทหารเลย
อ่าอยู่อ่าโทษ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 นึกว่าเป็นถ่ายได้สวยจนนึกว่ามาจากเห็นไหมคะ นั่นแหละชายชุดดำ เห็นหรือเปล่าแล้วอยู่ที่ไหนค่ะ
อืม
อยู่กับทหารค่ะ
ครับ
ชัดๆเลยนะนี่ชายชุดดำ อันนี้ ชายเสื้อแดง แต่เป็นสิบในในสิบค่ะนี่ เห็นไหมคะ อ่าชัดมากสิบโทขอโทษปานดี เห็นไหม นอกจากใส่เสื้อดำใส่เสื้อแดงก็ได้ อันนี้เห็นแล้วแต่ว่า ก็คือชี้เห็นว่านี่คือ นี่คือทหาร
ครับ
เห็นไหมคะนี่ก็ ใส่เสื้อแดง แล้วนั่นใครอ่ะด่านทหารน่ะเห็นไหมแล้วทหารก็ยืนเฉยๆอ่ะเข้าออกอ่ะอยู่ด้วยกันน่ะ นี่เป็นชาย เสื้อแดงที่อยู่กับทหาร
ครับ
นี่ก็ชายชุดดำ ที่แอบอยู่อยู่กับทหารเหมือนกัน เห็นไหมคะ แล้วก็ดูอ่าดูไปอีกข้างๆเห็นไหมคะ นี่ก็ชายชุดดำอยู่กับทหารแอบที่เสา แล้วนี่เป็นชายชุดดำของสมชาย หอมละออหรือเปล่า อันนี้พวกอยู่ที่สูง เห็นไหมคะ พวกอยู่ที่สูงตึกอยู่ที่สูงทั้งสิ้นเลย ชุดอะไรก็ไม่ต้องนั่นละเพราะว่าเป็นชุดทหาร เรามีปัญญาหรือเปล่าแบบนี้ไม่มี แล้วทำไมไม่เอาภาพอย่างนี้เอาไปใส่ในรายงานบ้าง นะคะ นี่นี่นี่ก็คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้น
ครับอาจารย์ครับอาจารย์พอจะสรุปได้ไหมว่ารายงานฉบับนี้เนี่ยใครได้ประโยชน์จากรายงานฉบับนี้และรายงานฉบับนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดความปรองดองขึ้นหรือทำให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นในสังคมไทยครับอาจารย์
รายงานฉบับนี้เพื่อความชอบธรรมของอภิสิทธิ์เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์
ครับ ครับผม
คิดถูกต้องที่ตั้งคอป
ครับผม ทำหน้าที่ให้คุณอภิสิทธิ์ได้สมบูรณ์แบบเลยล่ะ
ขึ้นมา ใช่หมายความว่าคนที่ได้ประโยชน์คือสุเทพกับ
ครับ อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์
ครับผม
แล้วแล้วทำลายความชอบธรรม ของขบวนการต่อสู้ของประชาชน โดยใส่ร้ายป้ายสีว่าเราไม่ใช่ขบวนสันติวิธีแต่ขบวนแห่งความรุนแรงแต่ปัจจัยแห่งความรุนแรงในฝั่งของสอชประชาธิปัตย์และ
ครับผม ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
ลดถูกทำให้เจือจางเพราะฉะนั้น นี่เป็นการ คณะกรรมการบิดเบือนความจริง เพื่อการ
แตกร้าว
แตกร้าว
ครับผม
แห่งชาตินะคะ
ครับผม ครับอาจารย์ครับสำหรับวันนี้เวลาของทางรายการหมดแล้วต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยสำหรับวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญและอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ท่ามกลาง สิ่งบำ แรง ความหวานปรนแปรหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได
ดู ธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
้ ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย